สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ คุณครูก็จะมาพบกับนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนหลักภาษากันก่อนนะคะ ก็คือคำที่ประวิสรรชนีย์แล้วก็ไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นำสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะ ใช้สมุดนะคะนักเรียน ค่ะเขียนวันที่ลงไปค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าขึ้นกลางหน้ากระดาษว่าคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ นักเรียนรู้ไหมครับคำว่า วิสัญชนีย์คืออะไรคะ วิสัญชนีย์มันก็คือสระอะนั่นเอง นักเรียนรู้จักสระอะไหมคะ นักเรียนคำวิสัญชนีย์มันเป็นชื่อนะคะ ชื่อทางภาษาไทยนะคะ ว่าวิสัญชนีย์ แต่คำที่เราเรียกปกติก็คือคำว่าสระอะนั่นเองนะคะ ฉะนั้นให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะ แล้วนักเรียนก็ จดลงไปนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก็คือคำที่นำพยัญชนะนะคะ มาผสมกับสระอะนะคะ และก็คงรูปสระอะไว้นะคะ หลังพยัญชนะ เวลาอ่านก็จะออกเสียงอะเต็มเสียงใช่ไหมคะ เช่นคำว่าอะไรคะ กระจกนะคะ กระทะ ตะลุย คะนึง ละเอียด ระเบียบ มะนาว กระทงนะคะ คำพวกนี้เป็นคำที่เพื่อนๆตอนที่เรียนออนไลน์นะคะ คุณครูสุ่มถามนะคะ ทีละคนเลยนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนจดตรงนี้ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำที่ประวิสรรชนีย์นี้ไม่ยากใช่ไหมคะทีนี้ให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดนะคะ จงเติมคำที่ประวิสรรชนีย์เนี่ยเดี๋ยวเราเรียนไปพร้อมกันแล้วเรายกตัวอย่างเลยข้อที่1ใช่ไหมคะคุณครูให้คำว่ากระมา ทีนี้คุณครูเว้นคำตอบไว้ใช่ไหมคะ3คำตอบ แปลว่านักเรียนจะต้องหาคำที่ประวิสรรชนีย์ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระนะคะ แล้วก็เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เช่นนะคะคำแรกกระอะไรคะ กระชายเห็นไหมคะเพื่อนยกตัวอย่างมาให้กระชาย ทีนี้ที่เหลืออีก2คำให้นักเรียนคิดเองนะคะ ง่ายไหมคะคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ คือเวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียงเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่ามะนะคะ ข้อที่3นะคะ ประนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าประนะคะ คือเป็น ผสมกับสระอะก็คือประวิสรรชนีย์นะคะคำที่4นะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะนะคะ ก็จะเป็นสะอะไรคะเดี๋ยวก็คือต้องขึ้นต้นคำว่าสะทุกคำนะคะ ทุกข้อเลยนะคะ ตามหัวข้อคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ นักเรียนก็จดลงไปเลยนะคะ มีทั้งหมด10ข้อนะคะ ให้นักเรียนหามาต่อไป ข้อ5นะคะ ตะนะคะคำว่าตะอะไรบ้าง ข้อ6นะคะคำว่าระระอะไรบ้างคะที่ออกเสียงอะ เต็มเสียงเลยแล้วก็ใส่สระอะเข้าไปนะคะใส่วางสระอะไว้ข้างหลังเขาเรียกว่าประวิสรรชนีย์นะคะต่อไปคำที่7นะคะทะนะคะคำที่8นะคะคำว่าชะนะคะคำที่9นะคะ คำว่าคะค่ะมีคะอะไรบ้างคะต่อไปคำที่10นะคะคำสุดท้ายนะคะคือคำว่าพะพออะพะนะคะ ขึ้นต้นด้วยพอพานนะคะประวิสรรชนีย์ก็คือผสมสระอะเวลาอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะเขาเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ฉะนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์ในสมุดนะคะ10ข้อนะคะพอนักเรียน เขียนเสร็จแล้วนะคะแล้วนักเรียนก็ไป นักเรียนเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวสลับกัน นักเรียนไปที่อันนี้เลยนะคะพอนักเรียนเขียนแบบฝึกหัดเสร็จนะคะนักเรียนเล่าจดไว้ก่อนก็ได้นะคะทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ไปพร้อมกันเลยนะคะคำที่ไม่ประเมื่อกี้เราเรียนประใช่ไหมคะแต่คำที่ไม่ประคืออะไรคะคำที่ไม่ประก็คือคำที่ประสมสระอะนะคะผสมสระอะเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะออกเสียงอะไรคะออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะเวลาเขียนเราจะไม่นำสระอะมาวางไว้ข้างหลังนะคะข้างหลังนะคะอย่างเช่นคำว่าอ่านว่าอะไรคะเนี่ยขนมถูกไหมคะเราไม่มีสระอะเห็นไหมคะไม่นำสระอะมาวางไว้หลังขอไข่นะคะแต่ว่ามันประสมกับสระอะอยู่นะคะเราเรียกคำนี้ว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ฉะนั้นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือจะออกเสียงอะกึ่งเสียงก็คือออกครึ่งหนึ่งเช่นขนม ฉลาม ตลาดสมัยทยอยนะคะจะต่างจากอันนี้ใช่ไหมคะถ้าอันนี้จะเป็นอะไรคะกระจกเห็นไหมคะเต็มเสียงกระทะนะคะตะลุยอย่างเงี้ยคะหนึ่งเห็นไหมคะอันนี้คือออกเต็มเสียงคือมันประวิสรรชนีย์แต่ถ้ามันไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือเราจะไม่เขียนรูปสระอะนะคะวางไว้ข้างหลังพยัญชนะที่มันออกเสียงใช่ไหมคะก็จะเหลือเป็นเสียงอะกึ่งเสียงที่เรารู้จักนั่นเองก็จะขนมฉลามเห็นไหมคะออกนิดนึงขนมฉลามไม่เน้นนะคะตลาดสมัยทยอยเห็นไหมคะมีเยอะแยะมากมายนะคะที่คุณครูยังไม่ได้ยกตัวอย่างมานะคะทีนี้ อันนี้นะคะในแบบฝึกหัดในสมุดอันแรก10ข้อใช่ไหมคะคุณครูให้นักเรียนทำตรงนี้10ข้อนะคะแต่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะภาษาทักษะภาษาคืออันนี้นะคะเดี๋ยวให้มันใหญ่นิดนึงนะคะอยู่ในทักษะภาษาหน้าที่35นะคะให้นักเรียนเปิดนะคะแล้วนักเรียนเอาคำที่ประวิสรรชนีย์เห็นไหมคะเขายกตัวอย่างมาให้มีทั้งหมดกี่คำเนี่ยนะคะมี10คำแต่เขายกตัวอย่างให้มา ตัวอย่างอย่างละ1คำที่ประวิสรรชนีย์1คำที่เขาให้มาแล้วคือกระทะ แล้วก็คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์1คำคือขนมเห็นไหมคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเติมอีก9คำนะคะ อันนี้คือทำในหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักเป็นไงคะรู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่เติมสระอะและคำที่ไม่มีสระอะนั่นเองนะคะเป็นไงคะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าประวิสรรชนีย์คืออะไรนะมันก็คือวิสรรชนีย์ก็คือเป็นชื่อของสระอะนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนนะคะในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์แล้วก็ไม่ประวิสรรชนีย์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสรุปวันนี้วันที่22ให้นักเรียนทำงานนะคะทำงาน2กิจกรรมก็คือ โจทย์เมื่อกี้นะคะแล้วก็ เติมคำที่ประวิสรรชนีย์มา10ข้อนะคะ ในแต่ละ1ข้อจะเติมทั้งหมด3คำก็เท่ากับนักเรียนต้องหาทั้งหมด30คำถูกไหมคะมี10ข้อนะคะแล้วก็อยู่ในหนังสือเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนทักษะภาษานิดเดียวง่ายๆนะคะอันนี้คืองานของวันนี้นะคะ วันนี้ทำงานให้เสร็จนะคะแล้วก็ส่งงานไว้ในอัลบั้มงานของวันที่22กรกฎาคมที่คุณครูทำไมคะสร้างไว้ให้แล้วนักเรียนไม่ต้องไปสร้างอัลบั้มใหม่เป็นชื่อของใครของมันนะคะเดี๋ยวอัลบั้มมันจะเต็มให้ส่งงานนะคะส่งวันละ1อัลบั้มอัลบั้มคุณครูจันทร์เพ็ญเป็นคนสร้างแต่คนเดียวนะคะเพียงผู้เดียวเลยนะคะคุณครูจะสร้างให้ทุกครั้งหลังจากที่ครูสอนออนไลน์เสร็จนะคะให้นักเรียนเอาใบงานไปลงนะคะเอางานไปส่งนะคะเป็นวันที่วันที่ไปนะคะจะได้ง่ายต่อการเช็คแล้วก็การตรวจงานนะคะแล้วก็การตามงานของเพื่อนย้อนหลังด้วยนะคะย้ำนะคะไม่ต้องสร้างอัลบั้มใหม่นะคะไม่ต้องสร้างอัลบั้มของใครของมันนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะไปแล้วค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ